สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญจนพร โตชัยกุลนะคะ หัวหน้าโครงการเรื่องการประเมินการวัดปริมาณรังสีทางหัตถการในรังสีร่วมรักษานะคะ โดยใช้หัววัดชนิด OSL-nanodot สำหรับงานรังสีวินิจฉัยค่ะ
Got it all inside of you.
ค่ะสำหรับความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ ก็คือการใช้รังสีเอ็กซเรย์ในทางการแพทย์ นอกจากจะมีข้อดีในด้านการช่วยวินิจฉัยโรคต่างๆ ก็ยังสามารถก่อให้เกิดผลเสียที่เกิดการใช้รังสีเอ็กซเรย์ได้ โดยพบว่ารังสีสามารถส่งผลโดยตรงต่อระบบร่างกายของสิ่งมีชีวิตได้ โดยเฉพาะงานทางด้านรังสีร่วมรักษาหรือว่า Interventional Radiology นะคะ เป็นศาสตร์ทางด้านการแพทย์เฉพาะทางรังสีวิทยาเพื่อการตรวจวินิจฉัยและรักษาโรค โดยใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์จำเพาะที่มีขนาดเล็ก ใส่เข้าไปในร่างกายของผู้ป่วย และใช้ภาพทางรังสีวินิจฉัย โดยสร้างภาพจากรังสีเอ็กซเรย์ ซึ่งผู้ปฏิบัติงานจะต้องอยู่ในบริเวณที่มีการฉายรังสีตลอดเวลา ค่ะ โดยงานวิจัยนี้นะคะ จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินระดับปริมาณรังสีในหัตถการทางรังสีร่วมรักษาของผู้ปฏิบัติงานในงานรังสีร่วมรักษานะคะ โดยใช้อุปกรณ์วัดรังสีชนิด OSL-nanodot สำหรับงานรังสีวินิจฉัยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะ เราก็จะทำการศึกษาหาปริมาณรังสีที่บริเวณตา หน้าอก เอว และมือ ของผู้ปฏิบัติงานในทางด้านรังสีร่วมรักษานะคะ โดยจะใช้อุปกรณ์วัดปริมาณรังสีชนิด OSL แบบ Nanodot ซึ่งเรามุ่งเน้นศึกษาปริมาณรังสีที่เกิดขึ้นจริงระหว่างการปฏิบัติงาน เพื่อยืนยันปริมาณรังสีที่ใช้ระหว่างการทำหัตถการทางรังสีร่วมรักษาของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานร่วมกันค่ะ
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove.
ผลการทดลองของการกระจายปริมาณรังสีนะคะ พบว่าการกระจายของปริมาณรังสีสูงสุดจะอยู่ที่บริเวณหัวเตียงใกล้กับหลอดเอ็กซเรย์ ในขณะที่บริเวณกลางเตียงและปลายเตียงจะมีปริมาณรังสีต่ำลง และที่ระยะห่างจากเตียงเอ็กซเรย์ หนึ่งจุดห้า เมตร จะมีปริมาณรังสีสูงกว่าที่ระยะห่าง สอง เมตรค่ะ ผลพบว่าปริมาณรังสีที่ผู้ปฏิบัติงานได้รับ โดยเฉพาะใน staff คนที่ หนึ่ง และ staff คนที่ สอง จะได้รับปริมาณรังสีในส่วนของอวัยวะทางด้านซ้ายมากกว่าทางด้านขวา แต่ใน staff คนที่ สาม กลับพบว่ามีปริมาณรังสีในอวัยวะทางด้านขวามากกว่าทางด้านซ้าย ซึ่งสัมพันธ์กับข้อมูลตำแหน่งที่ staff ยืนในด้านหันซ้ายชิดติดกับ X-ray tube ส่วน staff คนที่ สาม หันด้านขวาชิดติดกับ X-ray tube ค่ะ สำหรับปริมาณรังสีสะสมในแต่ละอวัยวะ เราพบว่าบริเวณ hand หรือมือจะเป็นส่วนที่ได้รับปริมาณรังสีเยอะที่สุด และส่วนของหน้าอกและเอวด้านในเสื้อตะกั่วจะได้รับปริมาณรังสีน้อยที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีการใช้อุปกรณ์กำบังรังสี โดยการใส่ชุดตะกั่วค่ะ สำหรับการเปรียบเทียบปริมาณรังสีนะคะ ที่ได้ระหว่างการตรวจด้วยหัตถการ ที โอ ซี อี และ พี ที บี ดี พบว่าแนวโน้มของปริมาณรังสีที่ผู้ปฏิบัติงานได้รับในกระบวนการตรวจ ที โอ ซี อี จะมีค่าน้อยกว่า พี ที บี ดี โดยรวมในเกือบทุกอวัยวะค่ะ โดยสรุปนะคะ งานวิจัยครั้งนี้ได้ศึกษาปริมาณรังสีที่เกิดขึ้นจริงกับผู้ปฏิบัติงานทางรังสีร่วมรักษา ซึ่งประกอบไปด้วยทีมของรังสีแพทย์ พยาบาล และนักรังสีเทคนิค โดยเราทำการศึกษาจากปริมาณรังสีที่เกิดขึ้นจริง ณ ตำแหน่งของอวัยวะต่างๆ เพื่อดูแนวโน้มค่าปริมาณรังสีสะสมที่เกิดขึ้น โดยใช้หัววัดชนิด OSL-nanodot สำหรับการวัดค่าปริมาณรังสีโดยงานวิจัยนี้ชี้ให้เห็นว่าระยะทางค่อนข้างมีผลต่อความเสี่ยงที่จะได้รับปริมาณรังสีเพิ่มขึ้น ซึ่งงานวิจัยนี้จะเป็นประโยชน์ต่องานวิจัยและยังใช้เป็นแนวทางสำหรับข้อบ่งชี้ในการลดปริมาณรังสีในแต่ละอวัยวะ รวมถึงการพัฒนากระบวนการการตรวจ การเลือกใช้อุปกรณ์การตรวจ และอุปกรณ์ป้องกันรังสีสำหรับในทางการแพทย์ต่อไปได้ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคณะรังสีเทคนิค มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ และสถาบันวิจัย มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ที่ให้ทุนสนับสนุนในการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ ก็ขอขอบคุณทีมของรังสีแพทย์นะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการให้เรานำอุปกรณ์ไปตรวจนับวัดนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ